สวัสดีค่ะชาวธาตุดินทุกท่านนะคะคลิปนี้เป็นดวงความรักของคุณในช่วงปักหลังของเดือนกรกฎาคมปี 2566 นี้ค่ะ ชาวธาตุดินได้แก่ราศีพฤษภราศีกันราศีมังกรนะคะจะรวมอยู่ในธาตุดินหมดเลยเดี๋ยวเรามารับชมกันเลยค่ะ พลังงานหลักพลังงานตัวตนของคุณนะคะคลิปนี้เป็นของคนโสดเนาะแต่ถ้าคุณมีคนคุยก็ดูได้เช่นกันค่ะ พลังงานหลักของคุณค่ะขึ้นไพ่8ถ้วยนะ คนโสดเหมือนคุณไม่ได้คาดหวังในเรื่องของความรักแล้วหรือเปล่าแล้วก็ เปิดใจยากนะคะเปิดใจยาก ให้กับความรักนะคะกลัว กังวลใจที่จะมีความรักอีกครั้งหนึ่งเนาะเพราะว่าในอดีตคุณอาจจะ มีใครบางคนห่างหายจากชีวิตคุณไปนะคะหรือว่า ออกจากชีวิตเราไปนั่นเอง ตอนนี้เหมือนตัวคุณเองอะ อาจจะยังไม่พร้อมที่จะมีความรักครั้งใหม่ก็ได้นะคะเหมือนคุณกลัวนะคะกลัวที่จะมีความรักอะไรอย่างเงี้ย อดีตอาจจะเป็นบทเรียนให้กับคุณทำให้คุณ คัดสรรคนที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณมากขึ้น หรือบางท่านบางคนเนี่ยอาจจะยังไม่ลืมคนเก่าได้ด้วยนะคะยังกอดเก็บความรู้สึกต่างๆที่มีให้กับคนเก่าเอาไว้อยู่นะคะก็เลย ยังไม่พร้อมที่จะเปิดใจให้กับคนใหม่ๆค่ะ ทีนี้มาดูการพลังงานความรักที่จะเกิดขึ้น กับคุณในช่วงนี้เป็นยังไงบ้างคะชาวธาตุดิน ขึ้นไพ่ The Fool The Fool นะคะ King ถือกระทา3ถ้วยค่ะ ขึ้นไพ่ The Fool ในช่วงนี้นะคนที่มีประเด็นกันไปเนี่ย คนเก่าๆนะบางคนมีคนเก่าเข้ามาวนเวียนในชีวิตของคุณนะ อาจจะไม่ได้กลับมาเป็นคนรักแต่ว่ายังมีการติดต่อสื่อสารกันอยู่ อาจจะยังเป็นกัลยาณมิตรด้วยกันให้กันก็ได้นะคะในบางท่านบางคนนะ พลังงานคนโสด ชาวธาตุดินเหมือนคุณมีความสุขกับงานนะคะ กับชีวิตกับ สังคมของคุณกับเพื่อนของคุณอยู่นะคะนกมองว่าชาวธาตุดินเองก็ ยังมุ่งเน้นในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานความมั่นคงในชีวิตอย่างนี้มากกว่านะ คุณมีโอกาสได้เดินทางท่องเที่ยวนะคะ มีแพลนได้ทำในสิ่งที่คุณอยากจะทำตามใจตัวเองนะคะมีอิสระให้กับตัวเองได้เต็มที่นะในช่วงนี้ มีเกณฑ์ได้เริ่มต้นงานใหม่ๆด้วยนะคะสำหรับคนที่กำลังรองานใหม่ เกณฑ์ท่องเที่ยวการเดินทาง การพบปะสังสรรค์กับเพื่อนนะคะในเรื่องของความรักนอกจากคนเก่าแล้วจะมีคนใหม่เข้ามาบ้างไหมนะคะสำหรับชาวธาตุดินคนโสด ขึ้นไพ่7ถ้วยค่ะจริงๆในช่วงนี้คุณมีเสน่ห์นะ ขึ้นไพ่เดอะฟูลอะแต่ดูเหมือนยังเป็นพลังงานที่ มีความกังวลใจอยู่โอเคแน่นอนเข้ามาละนะคะขึ้นไพ่ The Lover คือมีแน่นอนนะคะจะมีความรักครั้งใหม่คนใหม่ๆเข้ามาถูกใจคุณหรือคุณไปถูกใจเขาก็ได้แต่ก็จะยังเป็นในลักษณะของ ขึ้น Justice อ๋อ ในช่วงนี้นะคะคนที่จะเข้ามาอาจจะยังไม่ชัดเจนเนาะนกมองว่าคุณอาจจะไปเจอกับคนที่ เขามีเสน่ห์มีตัวเลือกอยู่นะคะเพราะฉะนั้นความสัมพันธ์อาจจะยังไม่ได้คืบหน้านักนะคะสำหรับคนที่จะเข้ามาในช่วงนี้ ขอดู Justice นะคะมีพลังงานของชาวราศีมีนเมถุนแล้วก็ตุลนะคะJudgment Judgment โอเคคนเก่านะคะในบางคนเนี่ยกลับมาเป็นเพื่อนกัลยาณมิตรที่ดีต่อกัน และบางคนเนี่ยกลับเข้ามาขอโอกาสจากคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ บางคนก็ให้โอกาสคนเก่าเพื่อที่จะเดินหน้าต่อในความสัมพันธ์นี้แต่บางคนก็รู้สึกว่า ต่อให้กลับไปความสัมพันธ์ก็เป็นเหมือนเดิมปัญหาที่เคยเกิดขึ้นก็อาจจะยังคงเดิมไม่ถูกแก้ไขอะไรอย่างนี้นะคะที่นกเห็นเนาะเพราะว่าขึ้นไพ่แฮงแมนนะ เหมือน ชาวธาตุดินบางคนยังกังวลใจกับปัญหาเดิมๆที่เคยเกิดขึ้นในความรักครั้งนี้แล้วก็การกลับมาของคนเก่าก็เลยทำให้คุณรู้สึกกังวลใจนะคะแต่ก็จะมีการพูดคุยกันค่ะบางคนเลือกที่จะเดินหน้าต่อแต่บางคนน่ะเดินต่อไม่ได้จริงๆนะคะเดินหน้าต่อไม่ได้จริงๆเนี่ยก็มีโอกาส ที่จะพูดแล้วก็เคลียร์ใจกัน เพื่อปลดปล่อยซึ่งกันและกันนะคะบางคนก็ยังเป็นเพื่อนกันอยู่บางคนก็ ต่างคนต่างใช้ชีวิตของกันและกันไปนะคะอาจจะเป็นช่วงที่ ชาวธาตุดินเนี่ย ได้รู้สึก โล่งใจแล้วก็ เหมือนได้ปลดปล่อยอะไรบางอย่างนะคะได้โล่งใจในความสัมพันธ์เก่าๆก็ได้ที่ยังค้างคาใจนะคะมีโอกาสได้เคลียร์กันเนาะ สำหรับคนใหม่ๆที่จะเข้ามาในช่วงนี้เป็นยังไงบ้างนกมองว่า ก็เป็นอะไรที่ยังไม่ชัดเจนนะแต่คุณจะรู้สึกว่าคนคนนี้ใช่นะที่ยังไม่ชัดเจนอาจจะเป็นเพราะอยู่ใกล้กันนะคะเจอกันผ่านเครื่องมือสื่อสารหรือว่าโลกออนไลน์ก็ได้นะคะเจอกันผ่านการเดินทางท่องเที่ยวแล้วก็ผ่านงานได้ด้วยนะ ช่วงที่เจอกันเนี่ยอาจจะยังไม่ชัดเจนเพราะว่ายังไม่ได้เจอกัน แบบตัวเป็นๆนะคะหลังจากที่เจอกันนกว่าทุกอย่างจะชัดเจนขึ้นนะคะเพราะขึ้นไพ่Justice กับ Judgment นะคะ คนคนนี้ เขาก็รู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ใช่เป็นความรักที่เขาตามหามานานนะคะสำหรับชาวธาตุดินเนาะคุณอาจจะเกี่ยวข้องกับชาวธาตุไฟนะคะเมษสิงห์ธนูแล้วก็ชาวราศีพิจิกได้ด้วยพ่อม่ายแม่ม่ายค่ะคนในเครื่องแบบหรือว่าทำงานเกี่ยวกับ ราชการทหารตำรวจนะคะเป็นหมอเป็นแพทย์ก็ได้ทำงานเกี่ยวกับเชื้อเพลิงนะคะ ต่างชาติต่างถิ่นแดนไกลได้ด้วย ความรักครั้งนี้อาจจะต้องรอคอยเนาะแต่ว่ารู้สึกมีความสุขจังเลยที่เจอคนคนนี้เขาก็เช่นกันเนาะขอดูว่า เขารู้สึกอย่างไรกับคุณนะคะคุณอาจจะเจอกับคนที่ เด็กกว่าคุณนะคะหรือว่ามีใบหน้าที่อ่อนกว่าวัยนั่นเอง เขารู้สึกอย่างไรกับคุณนะคะ Queen of Cups ชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนธาตุดินพฤษภกับมังกรค่ะโอ้ย แน่นอนไพ่ขึ้นมาแบบนี้เขาจริงจังกับคุณอยู่แล้วแหละนะคะเขาจริงจังนะคะแล้วก็ดูเหมือนเขาจะทุ่มเทนะคะความรู้สึกที่เขามีให้กับชาวธาตุดินเนี่ยเขาจะเป็นแบบว่ารักคือรักชอบคือชอบนะคะแล้วก็จริงใจมากๆคือมีเท่าไหร่เขาให้คุณหมดเขาไม่ได้กักความรู้สึกที่มีให้กับคุณเลยนะคะแล้วก็ในอีกมุมนึงคือเขาชื่นชมคุณมากๆคุณเป็นคนที่เพียบพร้อมที่ มีแต่คนอยากจะได้คุณเป็นคนรักอะได้เป็นแฟนได้เป็นแม่ของลูกหรือว่าอยากจะได้คุณมาเป็นคู่ชีวิตอะไรอย่างนี้นะคะซึ่งนกมองว่า เขาเนี่ย รอเวลาที่จะได้มาเจอ คุณนะคะถ้าเขาอยู่ไกลกัน กับคุณนะแล้วก็10ถ้วยเนี่ย เหมือนเขามีการคิดวางแผนนะคะ เกี่ยวกับอนาคต ของคุณและเขานะคะ ความจริงจังความมั่นคงอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเขาอยากพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณ นะคือตอนนี้นะคะ คุณกุมหัวใจเขาไปได้เรียบร้อยแล้วนะคะเขาตกหลุมรักคุณไปแล้วนะคะด้วยความดีงามของคุณนะนกมองว่าชาวธาตุดินเป็นคนจิตใจดีนะคะต่อให้คุณจะโรแมนติกหรือไม่ก็ตามเนาะแต่คุณเป็นคนที่ มีความอ่อนโยนมีคุณสมบัติที่ มีแต่คนอยากจะครอบครองคุณอะรวมถึงคนคนนี้ด้วยนะคะเขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ใช่แล้วก็เขาอยากจะเป็นคู่ชีวิตของคุณนั่นเอง มาชมกันต่อนะคะว่าเขาจะทำอย่างไรต่อคะชาวธาตุดิน ธาตุดินด้วยกันก็ได้นะคะ พฤษภกันมังกร9ดาบ5ไม้ Queen of Swords พ่อไม้แม่ไม้นะคะ ธาตุลมเมถุนตุลกุม ชาวราศีกันนะ คนที่ทำงานเกี่ยวกับด้านที่ปรึกษานะคะ เป็นคนที่โลกส่วนตัวสูงชอบปฏิบัติธรรมหรือว่าเป็นคนที่ชอบคิดค้นวิจัยศึกษาหาความรู้อะไรอยู่ตลอดเวลาก็ได้นะคะ เป็น คนเก่งมีความสามารถ เป็นคนตรงมีความเด็ดขาดอะไรอย่างนี้ก็ได้เนาะคนคนนี้ถามว่าเขาจะทำอย่างไรต่อไป นกมองว่าคนคนนี้เขาจริงใจกับคุณมากๆและเขาก็รู้ด้วยว่าคุณเป็นคนที่ ไม่ได้เปิดรับความรักง่ายๆขนาดนั้นนะคะ เขาพร้อมที่จะพิสูจน์ตัวเอง ให้กับคุณได้เห็นนะคะความรักที่เขามีให้กับคุณเนี่ยแม้ว่าจะต้องใช้เวลาขนาดไหนนะคะเขาจะพิสูจน์ความรัก ให้คุณได้เห็นแน่นอนนะเขา ขอดู5ไม้ค่ะ5ไม้10ไม้7เหรียญนะคะไม่ว่าจะมีอุปสรรคปัญหาใดๆนะคะเหมือนคนคนนี้พร้อมที่จะหาวิธีการนะคะให้มันผ่านพ้นไปได้อะไรอย่างเงี้ยรวมถึงถ้าคุณเป็นคนที่ มีกำแพงนะคะในเรื่องของความรักแล้วก็เปิดใจยากนะคะ เนี่ยเขาจะเอาความจริงใจเนี่ยแหละความบริสุทธิ์ใจของเขานะคะซื้อใจคุณให้ได้แล้วก็ทำให้คุณรู้สึกแบบปลอดภัยที่จะรักเขานกว่าเขาจะชนะใจคุณได้เขาจะทำให้คุณรักแล้วก็ใจอ่อนกับเขาได้อย่างแน่นอนนะคะคือในบางท่านบางคนเนี่ยอาจจะรู้สึกว่า มีความแตกต่างกันมากแล้วตัวคุณเองอ่ะในบางคนเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยวัยแตกต่างกันนะคะ ศาสนาเชื้อชาติแตกต่างกันเป็นไปไม่ได้หรอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งคนคนนี้เขาจะพิสูจน์ให้คุณได้เห็นว่า ทุกอย่างเป็นไปได้ความรักครั้งนี้เกิดขึ้นได้นะเรามีโอกาสที่จะสมหวังแล้วก็อยู่ด้วยกันได้นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งนกมองว่า ความจริงใจของเขาจะทำให้คุณหวั่นไหวแล้วก็เปิดใจที่จะรักเขานั่นเองนะ ชาวธาตุดินคุณจะ มีคนเข้ามาทำให้คุณรู้สึกหวั่นไหวนะคะแล้วก็อาจจะเป็นความรักที่โรแมนติกด้วยนะบางท่านบางคนเนี่ยเป็นรักต่างวัยนะคะต่างกัน3ปี6ปีหรือมากกว่านั้นก็ได้ Devil นะคะขึ้นไพ่ Devil เนี่ยนกมองว่า คนที่คุณจะรู้สึกว่า มีแรงดึงดูดกับคนคนนี้มากๆคุณจะรู้สึกได้เลยนะคะว่าทำไมคนคนนี้เราถึงรู้สึกกับเขามากมายขนาดนี้นะคะหรือบางท่านบางคนอาจจะเป็นอดีตชาติของกันและกันได้ด้วยนะคะอย่างที่บอกว่าอาจจะเป็นพลังงานคนเก่าของคุณก็ได้สำหรับคนที่นึกถึงคนเก่านะ มาดูกันค่ะว่า ทิศทางความสัมพันธ์แล้วก็แนวโน้มสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตของคุณนะคะ ชาวธาตุดิน แนวโน้มสิ่งที่จะเกิดขึ้นในความรักของคุณค่ะ Queen of Cups นะคะ ธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน มีความกังวลใจสิ่งที่จะเกิดขึ้น7เหรียญ1ไม้5เหรียญ ถ้าความรักครั้งนี้นะคะไม่ได้ง่ายหรือว่า มีความกังวลใจอะไรอยู่ในนั้นนะคะเหมือนกับว่ายังมีการให้โอกาสกันและกันนะความรักครั้งนี้ยังได้ไปต่อทั้งที่ก็ไม่ได้แน่ใจหรือว่ามีความกังวลใจอยู่เนี่ยแหละนะคะอย่างที่บอกว่าบางคนอะ แตกต่างกันมากๆนะคะหรือว่าเป็นความรักรูปแบบใหม่ที่คุณไม่เคยเจอก็ได้แล้วคุณก็เลยรู้สึกกังวลใจนะคะแต่นกเห็นถึงการไปต่อในความรักครั้งนี้อยู่การให้โอกาสนะคะ Justice ความชัดเจนค่ะความชัดเจนหรือเป็นการ มั่นหมายจดทะเบียนสมรสกันก็ได้นะคะคนคนนี้เขาจริงจังนะเขาชัดเจนอยู่แล้วว่าเขาคิดยังไงกับคุณนะคะนกเห็นถึงความพยายามที่เขาจะ มีในความรักครั้งนี้นะคะขึ้นไพ่หนึ่งเหรียญคนสำคัญนะคะคนที่ใช่หรือความรักที่ มั่นคงแล้วก็เติบโตขึ้นในอนาคตเนาะถามว่าจะเป็นยังไงก็คือการมั่นหมายการแต่งงานได้ด้วยนะคะสำหรับไพ่หนึ่งเหรียญ ความรักที่มั่นคงเนาะ ขึ้นไพ่10ดาบ The Hierophant มีความเป็นไปได้นะถ้าคนคนนี้เป็นคนเก่า นะก็จะมีในลักษณะที่คนเก่ากลับมาแล้วก็ชัดเจนเลยมีโอกาสได้ลงหลักปักฐานลงเอยกันไปเลยก็ได้นะคะหรือบางคนเนี่ย ก็เป็นคนใหม่นะคะแล้วก็คนที่รอคนเก่าถ้าคุณรู้สึกว่าคนเก่าอ่ะเป็นไปไม่ได้ละคุณไปเคลียร์หรือว่าอะไรที่ค้างคาใจคุณได้พูดได้ปลดปล่อย ซึ่งกันและกันไปแล้วคุณก็จะได้เจอกับความรักครั้งนี้นะคะก็จะเป็นความรักที่อบอุ่นมากๆเลยนะคะ บอกเลยนะชาวธาตุดินคุณได้เจอความรักครั้งนี้จะเป็นความรักที่ เกื้อกูลกันมากๆนะ ในเรื่องของงานของเงินนะคะบารมีอะไรอย่างเงี้ยที่ส่งเสริมกันเนาะคนคนนี้อาจจะทำงานเกี่ยวกับด้านการตรวจตรานะคะอยู่บัญชีก็ได้หรือว่า ทำเกี่ยวกับการรักษาความยุติธรรมเนาะ นักกฎหมายนะคะหรือว่าเป็น ครูบาอาจารย์ได้ด้วยเนาะ ความรักครั้งนี้นกว่า ยังไงซะก็มีโอกาสได้พัฒนา อยู่แล้วนะคะขึ้นไพ่หนึ่งเหรียญกับสังฆราชนะคะก็หมายถึงความรักที่มั่นคงการแต่งงานนะคะความรักที่ช่วยสนับสนุนกันเกื้อกูลกันนะเป็นเหมือนกับ คุณน่าจะมีบุญร่วมกันนั่นแหละถึงทำให้คุณและเขาได้มาเจอกันเนาะ โอเคคุณอาจจะเจอกันผ่านเครื่องมือสื่อสารนะคะผ่านผู้หลักผู้ใหญ่งานก็ได้นะคะ มาดูกันค่ะว่า ไพ่อยากแนะนำอะไรให้กับ ชาวธาตุดินคนโสดบ้างคะคำแนะนำนะคำแนะนำ The Star การเยียวยานะคะความหวังความรักที่คุณศรัทธาแล้วก็ปรารถนาน่ะคุณกำลังจะได้รับนะ เด็กดาบนะคะ Judgment เด็กดาบ Judgment ความรักที่คุณรอคอยนะคะ คนที่ใช่ ความรักที่คุณเฝ้าปรารถนาที่จะได้เจอ คุณกำลังจะได้เจอแล้วนะคะ ไม่ว่าก่อนหน้านี้คุณจะระมัดระวังหัวใจตัวเองมากมายขนาดไหน คุณจะเปิดใจยากแค่ไหน แต่คนคนนี้เข้ามาจะทำให้คุณเปิดใจอย่างแน่นอนนะคะ ควีนถือกระทา The Tower 3ถ้วยนะคะ อย่างที่บอกว่ามีคนเก่าวนกลับเข้ามาในชีวิตคุณด้วยนะ Devil นะคะ สำหรับคนที่ยังไงก็ตัดกันไม่ขาดเนาะ ก็จะมีโอกาสได้กลับมาในความรักนี้อีกครั้งหนึ่งค่ะ แปดไม้การติดต่อสื่อสารนะคะ คุณอาจจะเจอกันผ่านเครื่องมือสื่อสารหรือว่าผ่านงานก็ได้ คนคนนี้อาจจะเป็นคนทางไกลหรือเป็นความรักที่คุณเฝ้ารอมานานละนะคะ คุณก็จะได้เจอเหมือนกับว่า ถ้าคุณเป็นคนที่อธิษฐานขอพรนะคะ เชื่อในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เชื่อในเรื่องของจักรวาลแรงดึงดูดอะไรก็ตามเนี่ย เหมือนกับว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยเขารับรู้ได้แล้วนะคะ กำลังจัดสรรความรักดีๆนะคะ ความรักที่คู่ควรกับหัวใจของคุณเข้ามานะคะ เร็วๆนี้นะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นนะคะ ก็ดีใจกับชาวธาตุดินด้วยนะคะ ขอให้ความรักของคุณเนี่ยสมหวังนะคะ แล้วก็ขอให้พลังงานดีๆในคลิปนี้เกิดขึ้นจริงกับคุณค่ะ ขอบคุณมากมายเลยนะคะ ทุกการรับชมรับฟังค่ะ แล้วก็ขอให้ชาวธาตุดินทุกคนนะคะ เจอกับความรักที่ดีนะคะ สุขสมหวังในความรักกันทุกคนเลยค่ะ ใครสนใจเช็คดวงเป็นการส่วนตัวเป็นดวงของเราเอง สามารถแอดไลน์มาได้เลยนะคะ ตาม ID ไลน์ที่ให้ไว้ด้านล่างคลิปนี้เราก็จะได้พลังงานที่เป็นของเราเองโดยตรงนะคะ แล้วก็มีความแม่นยำมากขึ้นค่ะ พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ